นี่กับเพื่อนๆกับก็คลิปนี้เราก็พาเพื่อนๆออกมานอกพื้นที่กันนะครับ เราไปดูปลาไหลกันนะครับ ในเช้านี้ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับเพื่อนๆเราก็ไปดูไปลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับ ออกมาแล้วไม่น่าเชื่อ <laughs> หูได้กับเพื่อนๆดู อ่านี่หูได้เนี่ยเนี่ย
เราไปตักออกเลยออกเรียน
อืม
ไอ้หูน้ำแต่หูน้ำไม่หัวใจโตนะ
<laughs> เอาไปเลย ไปลุนลูกขึ้นกันโต้นะครับเพื่อนๆ
ก็ก็ทำให้มึงก็
ไอ้นี่ร้อนร้อนร้อนแกร้อนแกร้อน ไม่รู้ลงมั้งไหมจะลงก็เดี๋ยวต้องกลับมามั้ย
ไม่เหลือไปพร้อมเลยครับ
<laughs>
ก็ก็ไม่คิด ใจไปเลยนะบอยนะ
อืม
ถูกปั๊บไม่ถูกวะ
อืม ไอ้นี่ไอ้นี่เป็นร้อนนะครับเป็นแกร้อน อ๋อน่าจะยังอยู่อีกลูกก่อนไหม
เออตรงนี้หลังมันไม่กินบอกนะ กูมันตังเลยกูทำเองงอกกันนู้น นั่นเราดังยวน
ไม่กล้าแกร้อน ไม่กล้าไม่กล้า <laughs> ลูกเนี่ย อยู่ในป่า ตอน กับในลูกนี้ กาสัตว์ปรับเปลี่ยนข้างในมั่งข้างนอกมั่ง อืม ไอ้นี่ก็ข้าวนะครับแต่ตัวไม่ใหญ่แล้วเหม่งเมี่ยงจังเหม่งเมี่ยง ข้าวตัวไม่ใหญ่ บรรยากาศจะช่วยพื้นที่ช่วยกัน ลานกว้างๆเลยชันเพื่อนๆดู นี่เป็นคลองนะครับเพื่อนๆดูชันจัง เนี่ยครับที่เราตั้งป่าเลยนะครับพื้นที่พื้นนี้ นี่อยู่เพื่อ อุ้ย อะไรข้าวตา อืมข้าวตัวเล็กแล้ว โอ้เปรกกับตัวใหญ่ไปในหมดตัวนี้คือ เลยตัวใหญ่ไปในหมดกับตัว ใหญ่ว่าวัวไปมือไม่ใช่ว่าเล็กจนเกินไปนะครับ อืม ไอ้นี่อยู่ไหนวะ โอ้ในนี่ อยู่ไปข้างเลย ลูกนี้ไม่เข้าเพื่อนๆลูกนี้ไม่เข้าโอ้ปิ้งปิ้งปิ้ง โอ้ต้องปิ้งแล้วลูกปลาทิวดูขึ้นยิบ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  ข้าบิดล็อกข้าบิดรองข้าบิดรอง ที่รองรี ไอ้นี่เป็นแกนร้อนเพื่อนๆ อ่ะเลยนะข้าวจังดูเบิ่นเบิ่นเบิ่นดูอุ้ย โอ้น้ำเล็บเยี่ยว น้ำเล็บเยี่ยว อืมดูเบิ่นเบิ่นดูแต่เลยน้ำมีกัน เป็นบ่อกว้างเลยนะครับแต่ไม่ใช่ลึก นะเข้าขาดเลย ไม่ก้าว ถ้าข้าวนี่มันจะมองเห็นกับเปิดเปิดเลย ไม่ข้าวไม่ข้าว อันลูกนี้ ดูกับพื้นที่น้ำเล็บเยี่ยวมาก ลูกเล็บเหี่ยวลูกเล็บเหี่ยวเนี่ยกับลักษณะก็เป็นแบบเนี้ยเพื่อนๆดูเดิน เนี่ยก็ นี่นี่มัน มันกำลังทุกแต่ว่าแปลกนะครับสำหรับปีนี้นี่ รู้สึกว่ากำลังเป็นดอกก็มีนะครับธรรมดามันจะหมดเลยมันจะไม่เป็นดอกเลย เล็บเยี่ยวเนี่ยมันก็อยู่มันเล็บเยี่ยวนะเกี่ยวจับดูเพื่อนๆดู เนี่ยลักษณะก็ประมาณนี้เพื่อนๆ เอาไปดุนป่าไล่กันต่อนะครับ นี่ อืมก็ไม่ใหญ่เหมือนกันนะครับลูกนี้ โอ้ลูกนี้ข้าวสองตัวเพื่อนๆข้าวสองตัวแต่ก็ไม่ใหญ่เหมือนกันไปในมดว่าตัวใหญ่โตแต่ก็ ก็ไม่ใช่เล็กๆนะครับตัวเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ตัวไม่ใช่เล็กๆ อืม เนี่ยกับเปิดบ้านดูนี่สำหรับไม้นี่นะครับพื้นนี้ที่เราตั้งในโซนนี้ เนี่ยพื้นที่โซนนี้ถึงเป็นป่าก๊อกนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็ได้ลักษณะก็ประมาณนี้เพื่อนๆดูนะ นี่คือในพื้นที่ของของสวนนี้ ก็ข้าวถูกลูกเลยกับเพื่อนๆแต่ก็ ตัวไม่ใหญ่แต่ก็จัดว่าใช้ได้นะครับเพื่อนๆดูข้างใน อืมเนี่ยตัวใหญ่มีตัวนะครับแต่เดี๋ยวก็ข้าว เนี่ยก็สลักลักษณะก็ประมาณนี้เพื่อนๆดูนะ นัวกับคือบรรยากาศที่ไกลๆที่เพื่อนๆเห็นนู เนื้อมันเป็นถงกว้างเลยนะครับถงกว้าง ไอ้ป่าเลยมันน่าจะมีน้ำก็ไม่ลึกเท่าไรแต่เราก็ตั้งตามข้อๆไปเนี่ยครับ เนี่ยก็คือการตั้งป่าเลย แบบบ้านๆของเรานะครับเพื่อนๆเนี่ย ก็ได้ประมาณนี้ เพื่อนๆดูนะ เนี่ยก็คือ เราก็สำหรับเกมนี้เราก็ เป็นที่น่าพอใจเลยนะครับเพื่อนๆก็เราก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็เจอกันไหมนะครับจากสวนสมมุ่ง Channel ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเผื่อกำลังใจนะครับเดี๋ยวเคสต่อไป เรามาพบกันไหมนะครับสำหรับเคสนี้ ก็ผมก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ